นักล่าฝันคนสุดท้ายแล้วครับ คนสุดท้ายแล้วครับV12ครับปอ สวัสดีครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่าทราบว่า น้องปอเนี่ยเดินทางมาคนเดียว เพื่อมาออดิชั่น ที่ภาคอีสานเขาออดิชั่นที่จังหวัด
ที่ขอนแก่นครับ
ที่ขอนแก่นแล้วตัวน้องปออยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ตอนพักอยู่โคราชครับ
อยู่โคราช ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ว่าเดินทางคนเดียวเลยอายุเท่าไหร่แล้วน้องปอ
ครับ ก็ตอนแรกมากับเพื่อนนะครับแต่พอวันนี้ส่งเพื่อนกลับก่อนนะครับก็เลยอยู่คนเดียวไม่ครับคือเพื่อนต้องไปเรียน
เพื่อนทิ้งเลย อ๋อมีธุระใช่ไหมครับ น้องปออายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
16เดินทางคนเดียวเลยนะครับจากโคราชไปออดิชั่นที่ขอนแก่นคนเดียว นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนภาคอีสาน ใช่ไหมครับ
ครับ
เข้ามาอยู่ในบ้าน AF เป็น12คนตัวจริงครับ วันที่ ส่งตัวเข้าบ้าน รู้สึกจะเห็นคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
มาครับมา
มาส่งตัวเข้าบ้าน
ครับ
วันนั้นก่อนที่จะเข้าบ้านคุณพ่อคุณแม่ให้โอวาทอะไรบ้างหรือเปล่า
บอกว่าให้ขยันนะครับแล้วก็ให้ทำเต็มที่แล้วก็ บอกว่าพ่อแม่รักลูกมากอะไรครับก็รู้สึกดีมากเลย
โอ้ไหนครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนเอ่ย คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้ขยันนะครับตั้งใจฝึกฝนแล้วก็ รักน้องปอมากๆเลยนะครับ เอาเป็นกำลังใจให้กับน้องปอ V12 ครับ
V12 ปอ หนุ่มน้อยวัย 16 ที่มีฝันอันแรงกล้าไม่แพ้ใคร
ก็คือไปเวทีไหนก็คือตกรอบแรกตลอดเลยอะ
แล้วถ้าเกิด ปอยอมแพ้ตั้งแต่วันนั้น ปอก็ไม่ได้มานั่งอยู่ในนี้ถูกไหมลูก
96 น้องปอครับ
ความตั้งใจที่ปอมีความพยายามที่ปอทำจะนำพาให้ปอได้ก้าวไปไกลแค่ไหน สักวันของปอจะดีพอสำหรับคุณผู้ชมทั่วประเทศหรือไม่ ปอ V12
ยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีเท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็อยากจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย แต่ฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
V12 ครับปอ
ครับ สวัสดีครับน้องปอนะฮะ ก่อนอื่นเขาบอกเลยว่า นายมีเสน่ห์มาก โชว์นี้เป็นโชว์ที่สนุกจะบอกว่าสนุกที่สุดในคืนนี้ก็ว่าได้นะฮะ ครับก็เป็นธรรมชาติมากทุกอย่างทุก movement ดูลื่นไหล ดูทุกอย่างดู สนุกดูดีนะฮะก็ระวังนิดๆหน่อยๆเรื่องเพี้ยนเรื่องจังหวะเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เรื่องไมโครโฟนอีกหน่อยก็คงต้องควบคุมไมค์ให้ดีกว่านี้แค่นั้นเองนะครับครับขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
พี่ปังครับ
สวัสดีครับปอ
สวัสดีครับ
แม่พี่เพิ่งรู้นะว่าแบบนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าหล่อแบบธรรมชาติ ความน่ารักนะครับแล้วก็ความมีเสน่ห์เข้าใจถึงวิธีการสื่อสารการร้องเพลงทำให้พี่เนี่ยลืมความเพี้ยนลืมจังหวะลืมการเปล่งเสียงอะไรที่มันแปลกๆไปบ้างสรุปแล้วก็ฟังดูดีนะครับและเพลงนี้ก็ดีมากๆเลยสักวันฉันจะดีพอนะครับก็คืนนี้ก็มอบให้ทีมชาติเยอรมันเลยแล้วกันนะครับจะเตะอยู่แล้วสักวันฉันจะดีพอนะครับ
ครับ
พี่ไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องปอครับ น้องปอเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะครับแล้วก็ การแสดงออกในอย่างที่พี่ปังบอกเลยคือว่าเราจะมองข้ามส่วนต่างๆไปนี่เป็นสิ่งสำคัญของศิลปินนะศิลปินไม่ใช่แค่ว่าขึ้นมาร้องเพลงอย่างเดียวให้ได้ดีแต่ว่ามันต้องมีอะไรหลายอย่าง ฟังพี่นิดนึง นะครับ ตรงที่ว่าเราจะต้องถ่ายทอดให้ได้ด้วยนะครับศิลปินนะครับ แล้วก็ในส่วนที่จะต้องปรับปรุงมากคือกำลังของเราในเรื่องเทคนิคการร้องยังต้องปรับปรุงอยู่เยอะเสียงหลบ ยังไม่แข็งแรงเสียงหลบเป็นลมนะครับ ถ้าไปหาเสียงหลบที่เป็น head tone นะครับแข็งแรงขึ้นก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ตอนจบไม่ค่อยสวยนักเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ไปฝึกต่อไปขอให้พยายามนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
รักน้องปอเชียร์และโหวต V12 ครับ